ขามเทศค่ะ ออกฝักแล้วอู้ดกจริงๆดกมากนี่ค่ะ เป็นพวงเลย โอ้มะขามเทศค่ะ นี่ค่ะเป็นพวงเลย เยอะมากนี่ค่ะ สุกก็มีไม่สุกก็มีข้างบนยิ่งเยอะ ค่ะ โอ้เป็นพวงเลย มะขามเทศค่ะ ออก ดกมาก เรามาดูตรงนี้ค่ะ โอ้นี่ค่ะระโยงระยางเลยมะขามเทศค่ะนี่ โอ้กิ่งกิ่งหนึ่งเยอะแยะมาก เต็มไปหมด ค่ะดูกิ่งข้างบน มะขามเทศเพชรโนนไทย เกิดขึ้นได้ เพราะเกลือ มีรสชาติหวานอร่อย ค่ะอันนี้ฝักจะเล็ก โอ้โหค่ะมะขามเทศมะขามเทศค่ะ